โอ้ครับ วันนี้ก็ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ แซ่บอีหลีครับ ใส่ขมิ้นเยอะๆ ก็ไม่ค่อยเหลืองนะเนี่ย ได้ปลาไหลมาประมาณห้าหกตัวครับ วันนี้ผัดทั้งหมดเลย โอ้โห
ไม่ไป ลื่น ลื่น
อันนี้เตาถ่านนะฮะ
ไม่ไป ลื่น ลื่น
จะไปไหน เนี่ยครับ ไอ้ปลาไหลธรรมชาตินะครับ ทุกวันนี้เขาเลี้ยงได้นะฮะ อันนี้ในหมู่บ้านเขาไปตกเบ็ดมาได้มาก็เอามาขายให้นะฮะ
อย่าไป ปัน ปัน ไป ปัน ปัน
อาจจะมีควัน
ปัน ปัน นี่แหละ
ไม่ค่อยชัดเพราะควันเนี่ย ก็เลยต้องเป่าควันออก จะได้เห็นชัดหน่อย